สวัสดีครับ เพื่อนๆ เกษตรกรชาวสวนทุกท่าน มาปั้นเอาน้ำหมัก เพื่อจะแยกเอากากนะครับ น้ำหมักหน่อกล้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วย เลยกำหนดมาหลายมื้ออยู่ครับ ลืมไปเลยพี่น้องนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เฮามาปั้นเอาทีหลังก็ได้ เพราะว่าน้ำหมักนี่สามารถที่จะใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ปั้นเอาแต่น้ำ ส่วนกากนี่เฮาจะตากแห้ง หรือว่าจะเอาไปใส่โคนไม้ ต้นไม้เลยก็ได้คือกันนะครับ ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดแต่น้ำหมักแท้ดอกดิน สาเหตุที่เฮ็ดแต่น้ำหมักนะครับ เพื่อจะปรับค่า pH ของดินนะครับ ดินในสวนที่ผมทำเกษตรหลังบ้านนี่นะครับ มีค่าอยู่ที่เป็นกลางนะครับ ค่าอยู่ที่ 7 เมื่อผมปลูกทุเรียนนะครับ เพิ่งปลูกนะครับ เพิ่งเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ หาข้อมูลต่างๆ ทุเรียนเขาชอบดินเป็นกรดอ่อนๆ นะครับ ค่าของดินกะความเป็นกรดเป็นด่างกะที่ทุเรียนชอบนะครับ 4.5 5.5 อยู่ประมาณนี้นะครับ 5.5 นะครับ หรือว่า 6 6 นี่ก็ยังเจริญเติบโตบ่ดีนะครับ ค่าที่เหมาะสมสำหรับทุเรียนความเป็นกรดเป็นด่าง หรือว่าค่า pH ก็อยู่ที่ 5.5 ซึ่งผมได้ไปหาข้อมูลของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่เพิ่นได้กำหนดไว้ว่าค่าที่เหมาะสมสำหรับการปลูกทุเรียนอยู่ที่เท่าใด ค่า pH นะครับ มีวิธีสิเฮ็ดให้ดินน่ะเป็นกรดอ่อนๆ ได้จั่งใด ถ้าเฮาซื้อพวกกำมะถันนะครับ กำมะถันนี่จะปรับค่าดิน แต่ว่ากำมะถันน่ะแพงครับ เฮาเกษตรเงินน้อย ทุนน้อยนะครับ จำเป็นที่ต้องหาวิธีที่ต้องลดกรด ลดความเป็นด่างนะครับ เพิ่มความเป็นกรดเข้าไป ให้ได้ค่า pH อยู่ที่ 5.5 หรือว่า 5 นะครับ เพื่อเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของทุเรียน โคกทุเรียนของผมนะ ก็มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ อยู่ที่ค่ากลางคือ 7 นั่นเองนะครับ 7 นี่ค่าเป็นกลางเนาะพี่น้องนะครับ ตามวิชาการ ผมเองก็บ่แม่นนักวิชาการหรอกครับ แต่ว่าเฮาอยากรู้ข้อมูลอันใดที่มันเป็นประโยชน์สำหรับเฮา เฮาก็ต้องหานะครับ เมื่อค่า pH อยู่ที่ 7 เฮาจะปลูกทุเรียน เฮาก็ต้องปรับค่าของดิน เฮาบ่อยากซื้อกำมะถัน เฮาก็ใส่น้ำหมัก ปุ๋ยหมักต่างๆ เพื่อปรับค่าความเป็นด่างให้เป็นกรดอ่อนๆ สำหรับการปลูกทุเรียน ผมก็เลยได้ เฮ็ดน้ำหมักนี่แหละครับ น้ำหมักหลายๆ อย่างนะครับ หลายอย่างหลายแนวเพื่อที่จะใส่ในสวนนะครับ ก็ยังเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินอีกต่างหาก จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็เป็นอีกนะครับ ตัวเลือกหนึ่งที่ผมเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเพื่อต้องการที่จะปรับค่า pH ของดินนะครับ นอกจากเศษซากวัชพืชแล้วนะครับ ที่ปรับค่าของดินก็ยังมีน้ำหมักนี่แหละครับ คั้นเอาเลยครับ คั้นเอาแต่น้ำ ส่วนกากผมจะเอาไปใส่โคกทุเรียนนะครับ วิธีใส่ก็ผสมน้ำล่ะครับ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร หรือ 20 ลิตร ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่น้องว่าจะใส่กับพืชชนิดใด เป็นหัวเชื้อที่เข้มข้นนะครับ เป็นหยังจั่งว่าหัวเชื้อที่เข้มข้น เพราะเฮาบ่ได้ใส่น้ำนะครับ ที่เป็นน้ำอยู่นี่ได้จากหน่อกล้วยกับกากน้ำตาลนะครับ เกิดการหมักหมมแล้วก็จุลินทรีย์ก็ย่อยน้ำนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ น้ำหมักนี่นะครับ น้ำหมักทุกชนิดนะครับ ก็จะมีความเป็นกรดนะครับ เมื่อเฮาต้องการเอาไปลดค่าความเป็นด่าง เฮาก็เอาน้ำหมักนี่แหละครับ น้ำหมักไปลดค่าความเป็นด่างของดิน ให้เป็นกรดอ่อนๆ เฮาก็ต้องตรวจเช็คเบิ่งค่า pH ของดินนะครับ อยู่เสมอ สำหรับในโคกทุเรียน ถามว่าทุเรียนตายบ่ ตายคือกันครับ บ่แม่นบ่ตาย ว่าดินภาคอีสานเนี่ย บ่ใช่ว่าจะปลูกทุเรียนง่ายนะครับ เพราะว่าดินแต่ละพื้นที่ น้ำ ดินนะครับ มีส่วนที่จะเฮ็ดให้ต้นทุเรียนเจริญเติบโตได้ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่มีต้นใหญ่ดอกครับ มีต้นน้อย ซื้อต้นละ 50 บาท แล้วก็ซื้อต้นทุเรียนถอนมาเลี้ยง นี่แหละครับ เฮาก็ได้แล้วครับ ได้หัวเชื้อ เฮาก็เก็บใส่โหลไว้นะครับ กรองแล้วก็เก็บใส่โหลไว้ เมื่อเฮาต้องการฉีดพ่นต้นไม้นะครับ ทุกชนิด หรือว่าราดรดผัก เฮาก็นำไปใช้ได้เลยครับ ผมจะใส่โหลนะครับ ถ้าน้ำหมักเฮามีกลิ่นเหม็น เฮาสิแก้ไขจั่งใดก็บ่ยากครับ เฮาก็เพิ่มกากน้ำตาล ใส่น้ำข้าวหมาก หรือว่าท่านมีแป้งข้าวหมากก็ได้นะครับ ท่านก็เอาแป้งข้าวหมาก บ่มีแป้งข้าวหมากนะครับ ก็ซื้อข้าวหมากมาก็คั้นเอาแต่น้ำ หรือว่าจะใส่ทั้งกากก็ได้เช่นกัน โอ้ย หล่นแล้ววะ ผมจะจ่งช่องอากาศไว้นะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ได้ทำงานนะครับ ปิดฝาเก็บไว้นะครับ ราดรดกองปุ๋ยหมักนะครับ ในสวนเฮาก็จะมีจุลินทรีย์ แม่นลงดิน เหี่ยลงดินจังซี่ก็มีจุลินทรีย์นะครับ เฮาอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่บ่มีคุณค่านะครับ คุณค่ามหาศาลนะครับ ราดรดลงกองปุ๋ยหมักนะครับ ราดรดลงเหง้าไม้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ คลิปก่อนๆ นะผมเฮ็ดนะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆ มาคั้นเอาน้ำของจุลินทรีย์หน่อกล้วย กากมันเฮาก็เอาไปใส่เนี่ยนะครับ เรียบร้อยครับ เฮาก็ได้แล้ว ส่วนหมู่นี้ก็เอาไปล้างนะครับ ล้างใส่เหง้าต้นไม้ ก็ปิดไว้นะครับ ล้างทำความสะอาด เขียนวันที่ไว้เรียบร้อยนะครับ 3 เดือน ถ้ามีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นเหม็น หรือว่ามีหนอน เพื่อนๆ ก็เติมจุลินทรีย์เข้าไปนะครับ น้ำข้าวหมาก นมเปรี้ยว สองอย่างนี่ก็เติมกากน้ำตาล หรือว่าท่านมีน้ำตาลทรายแดง ท่านก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ แทนกากน้ำตาล จุลินทรีย์ก็จะทำงานคือเก่านะครับ อยู่ในโหลนี้เขาก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับ ที่มีกลิ่นเน่าๆ นะครับ เฮาก็จะได้จุลินทรีย์กลับคืนขึ้นมานะครับ ช่วงนี้จุลินทรีย์เขาฟักตัวนะครับ เมื่อเขาเป็นเต็มที่แล้วเขาก็จะฟักตัวนะครับ ก็จะมีกลิ่น หลายคนว่ามันเน่ามันเสีย บ่เสียนะครับ บ่เสีย เพื่อนๆ ก็ลองทำตามวิธีที่ดอกดินเว้าเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่ยังบ่ทันเคยหมัก ผู้ที่เคยหมักก็ต้องขอโทษขออภัยก็แล้วกันนะครับ วิธีเฮ็ดวิธีทำก็หลายคนหลายเทคนิคนะครับ แต่ละคนสิเอามาประยุกต์ใช้จั่งใดอยู่ในสวนของท่าน นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจด้วยดีตลอดมา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ